ทนที่จะยึดมั่นเป็นตัวตนของตนหรือเป็นตัวกูของกู ก็ให้มายึดมั่นเป็นตัวตนของธรรมะ ซึ่ง ไม่มีใครจะยึดมั่นถือมั่นเอามาเป็นของตนได้ ธรรมะก็ยังคงเป็นธรรมะอยู่เสมอ อย่างนี้ก็เรียกว่า เป็นการ ละ ความเห็น ว่าเป็นตัวตน ออกไปเสียให้หมดสิ้น ถ้ามีหลักว่าละความเห็นแก่ตน เรื่อยๆไปจนกว่าจะหมดสิ้น ก็จะเกิดอาการที่เรียกว่าทำบุญสุนทรทานขึ้นมาอย่างถูกต้อง ตามความหมายในภาษาธรรมะ หรือสัจธรรมที่แท้จริง